โอ้ สี่ <laughs> นี่เลยครับมันต้องแบบนี้ เดี๋ยว <laughs> มาจากไหนก่อน อยากมีส่วนร่วม <laughs> สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ต้อนรับเข้าสู่เกม Delta Force นะครับสำหรับปืนในวันนี้เสนอเป็นปืนที่มีชื่อว่า SR25 Markmen Rifle ต้องบอกเลยว่าปืนนี้ผมนี่ชอบมาก เพราะว่าปืน MR กระบอกนี้เท่สุดในบรรดาสาย MR ด้วยกันเองแล้วนะครับ เป็นไงคุณผู้ชมฮะ เจ๋งไหมครับผมไม่รอช้าดีกว่านะครับ มาดูว่าปืนผมเนี่ยแต่งอย่างไรในการต่อสู้ของสมรภูมิเกมนี้รายละเอียดปืนครับความเสียหายปืน 35 ไม่สามารถบูทได้ การคุมปืนครับเป็น 71 ของเดิมนี่บอกเลยว่าทรมานมากดีขึ้นฟ้านะครับพออัพขึ้นมาได้เนี่ยแล้วก็เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับไม่ดีจนเกินไป การบังคับปืนครับเนื่องจากว่าเราต้องการเป็น stationary ยิง หรือว่าอยู่กับที่ยิงนอนยิงจะดีกว่า ก็เลยไม่ได้อัพอะไรเพิ่มนะครับผมแล้วก็ความนิ่งปืนเนี่ยจะเป็นนี่เลยครับยิ่งทำให้เราไม่สั่นมากไม่ส่ายมาก ยิ่งกั้นหายใจยิงเนี่ยยิ่งนิ่งเข้าไปอีกนะครับเหมาะในการยิงไกลเหลือเกินเลยอัพเป็น 74 นะครับความแม่นยำปืน 72 กระสุนจะไม่กระจายออกจากเกาะกลุ่มมากขึ้นครับผม แต่ถึงกระนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับ MR ทุกกระบอกครับปืนนี้ไม่สามารถต่อกรระยะประชิดได้เนื่องจากว่าอัตราการยิงมันช้ามากๆ เพียงแค่ 364 เองครับเจอคาเดซาวรูดปรูดมาแล้วก็แห้งแล้วจำเป็นต้องสู้ระยะไกลหรือกลางเท่านั้นหรือว่า play safe หน่อยก็ไกลเลยดีกว่านะครับจะดีกว่านะฮะเพราะปืนเรามัน marksman ไงเล่นตามโลก็ยิงไกลอย่างเดียวนะครับผมโอเคคุณผู้ชมฮะต่อจากนี้ไปสงครามจะเป็นอย่างไรบ้างไปครับไปต่อสู้กันได้เลย let's go มากันแล้วคุณผู้ชมครับนี่คือ Conquest นะฮะล้อเล่นครับนี่คือ Warfare โอเคมาลองไปพื้นที่ B ก่อนละกันนะครับเพื่อดูว่ายังไงกันแน่มันหมู่หรือจ่านะครับผมเอ้า
The enemy has secured Sector Foxtrot.
ศัตรูมา ก่อนเรานี่หว่าเนี่ยโอ้โหงั้นแบบนี้มันก็ต้อง
We've secured Sector Alpha.
สู้สิครับ sniper ด้วยฝ่ายเราพยายามยิงสวนกลับเข้ามาแต่ไม่โดนครับ
The enemy has taken objective Charlie 3.
นี่ไง เจ็บหนักจะจัดอะแบบนี้มันต้องตราผ้ามัวซะหน่อย แล้ว
The enemy has secured Sector Bravo.
skill เรา ก็คือ skill ทำให้ตาพร่ามัวได้นะครับมันเป็นเหมือนโดรนปล่อยแฟลชปล่อยแสงอะ
We have captured an objective.
โดนด้วย ขัดขวางด้วยแสงนะครับ 15 XP 30 XP โดนอย่างต่อเนื่อง แต่ยังไม่เห็นตัวนี่ไงเจอละจะไป take down ด้วยการใช้มวยปล้ำ
The enemy has secured Sector Echo.
และนี่ก็คือส แลมครับเวอร์ชันจีน
The enemy has taken objective Echo.
<laughs> พี่จีนเขา take down เป็นแบบนี้ พื้นที่ B เรากำลังครอบครองครับฝ่ายเรากำลังมาเติมด้วย เป็นเรื่องที่ดีมากๆเพราะว่าเราจะได้ยึดไวขึ้นนะครับผมโอ้ อะไรวะน่ะมากันเป็นโขลงเลยครับ คือเพื่อนมา
Objective Bravo clear.
ต้องสู้แล้วสินะมันจะวิ่งมาพื้นที่นี้ครับประมาณ4ตัวได้เอาข้างหน้าก่อนละกัน
Allied troops neutralizing objective Charlie 2. One of our objectives has been attacked.
ล่วงกาวอีกหนึ่ง กระสุนหมดนั่นหมอนี่หว่านะ
Sector Bravo.
<laughs> ผมว่าน่าจะปาร์ตี้เดียวกันนะครับมาเป็น squad เลยเงี้ยแล้วหมอพยายามจะชุบชีวิตเพื่อนปฏิกิริยาตอบโต้มันช้าไปหน่อยก็เลยตายซะเลยหูซีหนึ่งเดือดจัดเลยว่า ต้องเจิมเอาแตก โยกโยก เห็นป่าลาบแต่ไม่ทันครับตายซะก่อน <laughs> โอเคข้างหน้ามีคนครับ มีคนระแวงแล้วหนึ่ง ทางนี้ต่างหากแล้วเพื่อน <laughs> คือมันหมุนรอบเลยว่ากูถูกยิงจากไหนวะเนี่ยใช่ไหมหมุน180องศานี่หมุนรอบเลยนะ <laughs> หาไม่เจอซีว่ะซี โดน
Allied troops launching an assault on objective Echo.
ยานเกราะไฟเราเอามาก ครับ ซ้ายข้างหน้า เอ้ยระยะมันไกลไปหน่อยอะ damage ก็เลยไม่เต็มประสิทธิภาพนักนะครับรถถังมันตึงจุดน่ากลัวมากๆเลยนะห้อมล้อมทหารราบด้วยกระสุนหมดแล้ว out of ammo ไปครับเราแต่ก็นะ Markman Rifle ของเราเนี่ยมันก็อย่างนี้นะครับ
The enemy has secured Sector Charlie.
60 นัดนี่ เต็มที่แล้วนะไม่สามารถจุได้มากกว่านี้แล้วครับ
The enemy has captured Objective Charlie 1.
smoke ปลุก คนเจ็บครับ ไม่รู้หมอตายหรือว่าคนเจ็บตายนะครับคนเจ็บนี่น่าจะลุกขึ้นมาแล้วปะ นี่ไงล่ะมั้งนะไม่แน่ใจแต่คิดว่าใช่เดา <laughs> เช็คให้แน่ใจ ไม่เจอเลยครับหายเงียบกริบไปแล้วนะ ฮะ
Allied troops launching an assault on Objective Foxtrot.
C1 เหรอ
The enemy has taken Sector Echo.
คือ มันตกใจเลยเมื่อกี้นี่มันกำลังโยกหลบอะไรบาง อย่างอยู่นะครับเราไป
High threat enemy units marked.
สกัดกั้นมันไงมันก็เลย งง ว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยหนีดีกว่า จุดนี้ดีมากนะครับอยู่ที่สูงกว่าเราเลยมองเห็นได้ประมาณ360 โยกตัวยิง
Allied troops launching an assault on Objective Foxtrot.
ด้วย เจ็บหนักแกจัดอะ70ฮิตเลยนะครับอีกหนึ่งช็อตก็ตายได้แต่มันหลบไปแล้วไงเราไม่ทันคนมันอะ ไม่ใช่ <laughs> โอ้ยโอ้โหโคตรเท่ยิง arrow มาเลยนะครับน่ะ <laughs> แต่ไม่มีมุมเลยครับก็คงประหนึ่งจะบอกว่าให้เราย้ายบ้างสินะเพราะเราอยู่นานเกินแล้วนะครับอยู่นานเกินไปอาจจะบอกว่าไอ้นี่มันแคมป์นี่ว่ะแหมก็เราเป็น marksman rifle เราไม่ใช่ assault rifle นะฮะมันก็ต้องเล่นตาม role นิดหนึ่งเราจะไปบ้าระห่ำเหมือนพวกปืนกลระยะประชิดไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะตายนั่นไง ไอ้หมอนี่นี่คือกด E เอียงขวายิงนะครับอ๋อฮา นิบาล
Our forces are moving to attack Charlie 3.
แหม เมื่อกี้ก็เจอนี่หว่า <laughs> โอ้ดวงนายมาสงคงกับเราบ้างเพื่อนสุ่มมาเจออีกแล้วนะครับผม พื้นที่ C2 E หุ้ย sniper C2 ครับนั่นไงเพื่อน แก้แค้นให้เพื่อนอ๋อมิสเตอร์ซันนี่ชื่อนี้มันร้ายสินะ โอเคแล้วก็เพื่อความปลอดภัยเนี่ยผมก็จะไปพื้นที่ E นะแทน C1 C2 นะครับ sector C เป็นพื้นที่แคบซะเป็นส่วนใหญ่อะเราไม่น่าจะเหมาะสมในการยิงด้วยปืนเรานะครับ rate of fire ไม่ทันอยู่แล้วถ้าพื้นที่ E เนี่ยเราจะมีโซนในการยิงมากกว่านี้เองนะก็เพิ่มระยะความปลอดภัยด้วยนะครับทั้งหมดนี้มันก็เพื่อตัวเราเองเพื่อความปลอดภัยจะได้ไม่ ตายโชว์คนดู
Allied troops launching an assault on Objective Charlie 1.
นะครับเดี๋ยวคนบอ กว่าโอ้ทำไมตายอีกแล้วล่ะ <laughs> เลยไม่ต้องตายโชว์นั่นเองเฮ้ยมี บาดเจ็บสาหัสหนัก
The enemy has taken over Objective Alpha.
จะจัดเลยครับ กระอักเลือดบอกแล้วกระอักเลือดมากๆระทมทุก70 damage 70 hit เลยนะ โอ้โหมันโคตรพลิ้ว สไลด์หลบไปเลยนะครับเจอละ ฮันนิบาลนี่เองนึกว่าใคร ที่ไหนฮะแต่ว่าทำไมเป็นพลิ้วๆจังนะฮะ
Allied troops launching an assault on Objective Echo.
step หลบนี่สมบูรณ์แบบมากๆแต่ก็ไม่พ้น
We've neutralized Objective Charlie 1.
โห มองใครอยู่ทางนี้นี่ SQ ไปครับ1 E โอ้โห
Objective Charlie 1 is ours.
หมอบรอบโลบอกไม่ได้น่าจะไม่ไหวฮะ track ตำแหน่งแล้วก็วิ่งดีกว่า skill เราครับ track ตำแหน่งศัตรู
One of our objectives has been attacked.
ดูมันวิ่งเข้าแบบด้วยความโกรธเกรี้ยวยังไงอย่างนั้นเลยนะ เหมือนว่าจะโมโหร้ายใส่จุด E เลยอะ เราไม่เหลือใครเลยครับในพื้นที่ นี้
Objective Charlie 2 is ours.
หมดแล้ว2จุดนะครับ2จุด ผมว่าถ้าเจอชาระยะประชิดมาเนี่ยเรามีตายยังเขียดแน่นอนนะฮะ เห็นป่าราบครับ
Objective clear.
สร้างระยะห่างก่อน ผมมั่นใจได้ว่าระยะห่างเนี่ยเราสู้ได้แน่นอน ระยะใกล้เราขอซิโลลาบนะครับระยะไกลก็น่าดู
Sector Charlie captured.
มาเอาดิ
Good work.
ได้เปรียบได้เปรียบระยะได้เปรียบอยู่
We hit the 25% mark.
<laughs> นี่เลยครับมันต้องแบบนี้ต้องพยายามสร้างจังหวะให้กับตัวเองบ่อยๆหน่อยนั่นอะไรวะนะแสงอะไรอะ แสงของไฟศัตรูนี่เองนึกว่าของประกอบฉากไม่ใช่อุ้ยอุ้ย98 damage ครับไม่ตายเหมือนมันหมอบลงสนามหญ้าไปก่อนแล้วนะ
Under attack.
อีกหนึ่งฮิตที่จะตายได้ โห หนึ่งฮิตเอง98 damage เสียดายวะตัดใจแล้วไปต่อฮะเพื่อความปลอดภัยเรานะครับเขาคงจะทราบตำแหน่งเก่าของเราแล้วนะฮะไปพื้นที่อื่นบ้างดีกว่า zipline เหรอ มานี่ขึ้นพื้นที่ C มาสินะจุด C พาหนะยานเกาะฝ่ายเราฝ่ายเขานูเนียเราเขาระเบิดออกโอ้โหเรานี่ดูกำแหงมากนะครับน่าเกิดอุ้ยอุ้ยอุ้ย
The enemy
เพื่อนเราเห็นป่ะเหมือนเพื่อนจะไม่เห็นกระโดดหนีกระสุนบางอย่างอยู่ครับ
We are currently
หนีตายมานี่หว่านึกว่าไล่ยิงเขานะครับไม่ใช่ ตำแหน่งคือ
Our forces are moving to attack Echo 1.
ปืนใหญ่เหรอ หลังปืนใหญ่ก็มีคนเหมือนกันนะครับ เห็นปาราบสไลด์หนีเลยเฮ้ย ขอบคุณมากลูกใครยิงมาขอบคุณมากๆเลยครับเกือบตายไปแล้วเนี่ยโอ้โหยังมาทูตยังไม่ต้องการตัวเราวาง beacon ก่อนถ้าตายของจริงเนี่ยมาเกิดตรงนี้นะครับ
Is under attack.
นี่แหละผมหวาดกลัวจังหวะนี้มากๆแล้วจะไปชิดกับปืนกลเนี่ยเราสวยอะไรวะโดนดึงขาเราสู้ไม่ไหวครับเหลือแล้วไฟเรานิดเดียวปืนกลมันเร็วกว่างั้นปรุดเดียวแล้วก็วูบแล้วครับ
We have captured an objective.
เหลือ F พื้นที่เดียวครับ E กำลังยึดคืนได้ C3 ไม่มีใครนะครับไม่มีใครไปยุ่งเลย ผมว่านะ เราอยู่ในแถว C นี่ก่อนก็แล้วกันนะครับ
Objectives has been attacked.
จุดอันตรายแต่ฝ่ายเรามีเยอะไงเขากำลังจะเข้าพื้นที่ C3 กันละมั้งครับ อยู่กับกลุ่มกับเพื่อนไว้ไม่รู้มาจากไหนเมื่อกี้นี้จู่ๆพุ่งออกมาตกใจของจริงเลยอ่ะ
Sector
นี่มี Control Sector E เหรอ Object E E ทางฝั่งซ้าย E น่าจะเยอะผมว่าเราไปเช็ค F ก่อนละกัน อะไรวะน่ะปืนกลกระดาษมาทุกคนระวังด้วย sniper อีกต่างหาก พื้นที่อันตรายโคตรโคตร scanning ระบุตำแหน่งหน่อยครับ minimap แจ้งว่าอยู่เยอะมากๆเลยฮะ หมอโอ้ขอบคุณหมอมาก มีคนมาช่วยชีวิตเราเอาไว้
The enemy is attacking objective Charlie 1.
เฮ้ยเฮ้ย ศีรษะหนึ่งฮิตไปครับไป2 damage แล้วน่ะยังไม่ตาย ยังครับยัง อุ้ย man down man down มีเพื่อนร่วงไปแล้วเพื่อนสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผมเอาเพื่อน มันมีคนอยู่อ่ะเพื่อน เอื้อนี่ไงเพื่อน <laughs> โดน ขอบคุณมากครับหมอวอดก้ากำลังจะกด F ช่วยชีวิตเพื่อนนะครับแต่เพื่อนก็ไปเกิดใหม่ไว้กับเราอีกนะครับนะแต่แหละคุณผู้ชมครับพื้นที่ C พื้นที่แคบๆนะครับมันไม่เหมาะกับเรานะ เราต้องหาตำแหน่งใหม่ในการอยู่นะครับจะกลับไปพื้นที่ B ไหมล่ะ <laughs> ไม่ได้ไม่มีใครอยู่แล้วนะมันต้องสู้ในพื้นที่นี้ เท่านั้นครับเพราะฝ่ายเราเนี่ยดันมาถึงหน้าบ้านเขาแล้วนะครับดันพื้นที่ F เลยห่างจากจุด F ไปก็ Headquarter ครับ <laughs> ฝ่ายเราตอนแรกเกมมันดู balance นะซ้ายขวาเท่ากันนะครับสกอร์เขียวกับแดงแต่ตอนนี้มันเริ่มจะไม่สมดุลแล้วนะ <laughs> ทุกอย่างเปลี่ยนไปครับ มันเปลี่ยนไปแบบว่าหน้ามือเป็นหลังมือกันเลยนะโอ้ย LVTA สองคันกำลังเผชิญหน้ากันอยู่แล้วเนี่ยเอา อีกคันหนึ่งคือ จอดสงัดไปแล้วนะครับเหมือนว่ายังงงๆอยู่ไง เอาลิตเติ้ลเบิร์ด เดี๋ยว <laughs> มาจากไหนก่อน อยากมีส่วนร่วม <laughs> คือยังไงวะเนี่ย เหมือนแบบว่าขอออกกล้องหน่อยอย่างนี้เหรอจู่ๆก็บินมาจอดเฉยเลยนะครับแล้วก็พลขับนี่วิ่งออกมา คุณผู้ชมงงในเหตุการณ์นี้มั้ยใน1 นาทีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันนะครับผมมันช่างสับสนเหลือเกิน <laughs> นั่นแหละครับคือสงครามพื้นที่ F ครับผมพื้นที่ F ตอนนี้โอ้โหฝ่ายเรากำลังโรมรันอย่างหนักหน่วงเลยครับทุกคนต่างมุ่งหน้าไปเลยอ่ะมุ่งแบบมุ่งเป้าให้เจอนะเนื่องจากไม่มีจุดอื่นให้มุ่งหน้าไปแล้วเหลือแค่ F พื้นที่เดียว Last Objective แตกหนึ่งเจอ2 Operator หรือ1สัญญาณ Operator ไม่น่าใช่มั้งอยู่ไกลเกินไปอ่ะ Attack Enemy Object F ครับรับทราบมันจะปฏิบัติตามนั้นครับผม ในสโมก เฮ้ย อ้าวนึกว่าใครที่ไหนมิสเตอร์ซันนี่นี่เองเปลี่ยนจาก class sniper เป็น class assault แล้วสินะเบื่อซุ่มยิง ก็บอกโอ้รอดไปได้ น่าเกิดเลยครับจุดนี้ Object E under attack รับทราบเดี๋ยวผมต้องสู้พื้นที่ F ไปก่อนครับ ได้แค่จุดเดียวโอ้ยชื่อยังโหดชื่อว่าคุงตวย <laughs> รู้เลยคนไทย ไม่ใช่ต่างชาติคนไทย 100% นะตั้งชื่อแบบนี้โอ้โห สี่ เด็ดชีวิตไป2กันละกันนะ มันปล่อย nanomachine ด้วยครับพี่แก โอ้ย หลังแตก Return to Battlefield again เฮ้ย What's up man What's up ซับโรรอดไปหนึ่งครับเหมือนวิ่งชุบชีวิตมาแล้วก็มาสู้กับเราเลยนะครับโอ้ชื่อมัน I pay to win ว่ะไม่เพื่อนนี่มันเกมนี้มัน free to play ไม่มี pay to win นะครับไม่ใช่คือเห็นว่าเกมนี้ไม่มีไอเทมไหนที่ทำให้เราเติมแล้วเก่งขึ้นได้นะครับเว้นว่าเราเนี่ยต้อง vocation ปืนให้มันเวลสูงไว้เพื่อปลดล็อกของแต่งปืนนั่นเองนะครับ ยังไงวะเนี่ยสมรภูมิ E กับ F เหรอจุดเสี่ยงภัยคือ F มากกว่าละมั้งเพราะนี่คือหน้า Headquarter เลยครับ วิ่งออกมาวิ่งออกมาปตอ1กับทหารราบ1ปะปตอมีคนใช้อุ้ย เอ้ย sniper จากพื้นที่ E แน่นอน 100% คือ E แน่ๆมั่นใจ 100% เลยครับ โยกเปลี่ยนใหม่ เพื่อก่อกำบังเราผมว่าต้องใช้ปืนกระบอกนี้แล้วมั้งเนี่ย damage ไม่ขึ้น แสดงว่า Assault Helicopter เราคงเก็บไปแล้วละมั้งฮะ เงียบกริบเลย <laughs> เป็นงั้นไป อุตส่าห์จะยิง support ช่วยนะครับ Attack Enemy Object E รับทราบครับพอย้ำ E บ่อยมากผมจะลองไป E ก็แล้วกันนะ จุด D โดนโจมตีเอา E ก่อนดีกว่าครับ สแกนได้สวยดีนี่สแกนเจอ3ครับมาเสริมอีก1ทางขวามือเหลือ1แล้วเติมสแกนครับด้วยการสแกนของเราเอง spot เจอ2 Operator หนักหน่วง สแกนไป3ตัวครับเอมันเงยอยู่ไม่ค่อยมีมุมยิงเท่าไหร่ หันนี่ก็สวยเลยครับผมว่าทหารราบเปล่าๆเนี่ยคงยากในการเข้าตีพื้นที่ E นะครับ เราต้องมีตัวช่วยเพิ่มตัวช่วยเรามีแต้มพอในการเรียกใช้ อย่างเก่งคือ Artillery Salvo นะครับนี่คืออย่างเก่งแล้วนะ เราเก็บอีกสักแป๊บหนึ่งอาจจะได้เป็น guided missile มาใช้นะครับอีกแค่แป๊บเดียวแต่ไม่รู้เกมจะจบก่อนหรือเปล่านะครับต้องพยายามหน่อย เป็นไงเพื่อน เราพยายามเข้านะครับแต่เหมือนว่าจุดยื้อเนี่ยไม่เด้งขึ้นมาเลยนะครับกับการกับพื้นที่ F พอโอ้ยโอ้ยมาเป็นควันเลย <laughs> เห็นสายของ projectile ไหม sniper ของแท้นั่นไง นั่นแหละครับคือ sniper จุดนี้ไม่ปลอดภัยทหารหนีเร็วเข้า อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยครับมันคือเหมือนฐานใหญ่ของเขาอะเราก็เลยยากในการเข้าตีหน่อยนะฮะจุด F อื้อมาก วิ่งกันพรึมเลยครับ sniper ตัวเมื่อกี้หรือเปล่าต้องกลั้นหายใจ 2 3 4 ฮิต <laughs> พยายามยิงสวนเราเหมือนกันนะครับแต่เหมือนว่ามันโบยชั่นมันดันช้ากว่าเราเร็วกว่าเราได้เปรียบเราชนะครับ ต้องเรียกแล้วมั้งมา Artillery Salvo จัดไปครับพื้นที่ระหว่าง E แล้วก็ F ละกันเราจะไปต่อยังพื้นที่ F แบบบ้าคลั่งนะครับพร้อมของเพื่อนเลยต้องหาอะไรลงที่แบบว่าเคลียร์ทางรอไว้ก่อนนะครับ Artillery Salvo คือคำตอบ ไม่ได้ว่ะ หลังกล้องอีกหนึ่งนะครับแต่มุมผมไม่มีแล้วซ้ายขวาเพื่อนเราอัดกันเต็มที่เลยฮะ Salvo ลงมาแล้ว ไม่ขึ้นฮิตสักดอกแสดงว่าศัตรูเนี่ยไม่อยู่สิแตกต่างจากเมื่อครู่นี้ เล็งอะไรเล็งอะไรอยู่ F ครับ F Enemy Control Sector C Sector C 1 2 3 เสร็จมันหมด แต่เกิดกันจะหมดแล้ว 900แต้มสุดท้ายนะครับสงครามใกล้จบ แล้วเพลงนี้เร้าใจ ฮึกเหิม ปลุกความฮึกเหิมบุกเข้าไป
Decoding the signal.
Scanning
Enemy located.
ตรวจสอบเจอหนึ่งโอเปอเรเตอร์ ชัดเจน จับได้ในแจ๋มาก
Allied troops launching an assault on objective Foxtrot.
อีกหนึ่งเหรอ อีกหนึ่งโอเปอเรเตอร์แต่ศูนย์เลยครับไม่มีใครในพื้นที่จุด F เคลียร์ ว้าว
Good work. Objective clear.
แบตเตอรี่สแกนหมดแล้วเรียบร้อยโอ้โหคุณผู้ชม เนี่ยมันต้องพร้อมใจกันบุกนะครับต้องแบบนี้แหละแต่ไม่หรอกเขากระจายไปเกิดจุดอื่นกันหมดแล้วไง ได้เวลาไปต่อ925แต้มครับสงครามมาจบแล้ว ผมว่า C มัน เสี่ยงเกินอ่ะ
Objective Charlie 3 is ours.
เราลอง D ก่อนไหม ข้างบน D มีหนึ่งคนขนาดปืนกลครับ พยายามยิงใส่มาหาเราไอ้
We've neutralized objective Alpha.
บ้าเอ้ย
Roger that. Artillery barrage incoming.
อย่างนั้นก็ชนได้ อุ้ย หลัง โห
We've secured Sector Delta.
รถ LAV ครับไล่เรามาเลยเราเกือบตาย เลือดเกือบ หมดหลอดแล้ว
We have taken objective Delta.
C1 C2 C2 ฝ่ายเรามีพาหนะแต่
The enemy has secured Sector Echo.
ถ้าว่า C3 เนี่ยไม่มีเลยครับ ทหารราบฝ่ายเขาแต่จบเกมก่อนและนี่ก็คือสมรภูมิในวันนี้เป็นไงบ้างคุณผู้ชมครับกับ SR25 Marksman Rifle เรานะครับผมสายเคาะนี่ก็ยิงเพลินๆนะเน้นขยันกดคลิกเอา เฮ้ยเราเป็น The Best Squad ครับทีมที่ดีที่สุดด้วย <laughs> รวมสังหารเนี่ย96 ตัวครับยึดครอง 3 ช่วย 1 ช่วยเหลือ39 อีกนะหากนะครับเป็นไงปืนผมสีส้มนี่หลามาแต่ไกลเลย <laughs> เท่จัดจ้าดนะครับลองจินตนาการดูถ้าปืนเราเปลี่ยนเป็นโหมดปืนกลได้เหมือน VSS เนี่ยนิยามคำว่าบ้าบิ่นน่ะมันก็จะเกิดขึ้นกับเรานะครับแต่ไม่ได้ไงด้วยข้อจำกัดนี้เราเลยต้องเป็นแบบว่าใจเย็นๆก่อนนะครับ <laughs> นี่นะฮะคือ SR25 Markman Rifle เป็นไงบ้างคุณผู้ชมฮะชอบในการต่อสู้หรือเปล่านะครับถ้าชอบในสงครามวันนี้กับปืนนี้ยังไงฝากกดไลค์ Subscribe เนี่ยก็จะขอบคุณอย่างสูงนะครับเดี๋ยวตอนต่อไปปืนต่อไปเนี่ยจะเป็นกระบอกไหนบ้างรอดูกันแล้วกันนะครับในวันนี้เราไปก่อนเจอกันใหม่สงครามต่อไปครับผมบ๊ายบายครับ